สวัสดีครับพบกับผมกบวังน้อยนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูรถขุดสุดหล่อฮะ XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี นะครับนะเปลี่ยนบุ้งกีเป็นหัวแยกนะฮะออกลุยงานเหมืองครับนะวันนี้เราอยู่กันที่กองสต็อกของนี่เลยนะฮะมาดูกันนะฮะงานเหมืองนะครับนะเป็นการขุดขนนะครับเอาหินจากก้นบ่อก้นเหมืองนะขึ้นมากองสต็อกนะฮะและให้นะสุดหล่อของเรานะคอยแยกคอยย่อยนะฮะจากก้อนใหญ่ให้เป็นก้อนเล็กนะครับนะครับแล้วก็ที่เหลือนะฮะก็มาตั้งกองกันนะเดี๋ยวเรามาดูลีลากับพระเอกของเราวันนี้แล้วกันนะ XCMG XE สองหนึ่งห้า ซี คันนี้ครับรถขุดขนาด ยี่สิบสอง ตันนะฮะกับค่าย XCMG by บริษัท China Machine ประเทศไทยจำกัดครับอ่าเดี๋ยวมาดูลีลากันนะกับคันนี้เลยนะขุมพลังเครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่ง ฮะเทอร์โบชาร์จนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าที่ สองพันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ full option นะติดตั้งลาย piping มาพร้อมจากโรงงานนะเพราะฉะนั้นนะเปลี่ยนบุ้งกีเป็นหัวแยกได้เลยนะถ้าต้องการใช้งานใส่หัวเบรกเกอร์นะก็เอาหัวมาใส่นะก็ต่อระบบใช้งานได้เลยนะครับปั๊มไฮดรอลิกเป็นนะคาวาซากิ เค สาม วี นะนะครับช่วงล่าง bi-track ขนาด แปดสิบ เซน roller แปด ตัว carrier สอง ตัวนะครับนะตัวนี้ก็เป็น แอล ซี เนาะนะก็ถือว่าตาม standard นะของรถไซส์นี้นะถือว่า full option เลยนะครับพร้อมทำงานเลยนะอ่ะเดี๋ยวที่เหลือมาดูลีลาของเขาออกลีลากันแล้วกันนะนะครับแล้วก็ในกรุ๊ปนี้นะยังมีพี่ใหญ่ของเขาอยู่นี่นะตัว สี่เก้าศูนย์ นะพี่ใหญ่คอยมาประคองน้องๆนะอยู่ในกองนี้นะครับนี่นะพี่ใหญ่ก็คอยตั้งกองให้นะนะเพราะฉะนั้นนะอยู่ตรงนี้ไม่เงียบเหงานะถ้าคุณเหงาเราคือเพื่อนนะครับแต่ถ้าคุณเกานะเราคือเกลื่อนนะโอเคนะครับอ่ะส่งท้ายด้วยพี่ใหญ่ สี่เก้าศูนย์ ออกลีลาแล้วกันนะกับน้องรองนะสองหนึ่งห้าอีกคันหนึ่งนะยืนใกล้ๆกันนะตรงนี้มี สี่เก้าศูนย์ หนึ่งคันแล้วก็ สองหนึ่งห้า อีกหนึ่งคันนะโอเคนะครับมาดูวาดลวดลายกันในบรรยากาศนะครับแวดล้อมไปด้วยกองหินนะและเครื่องจักรหนัก XCMG นะแล้วก็ของเพื่อนอีกมากมายหลายยี่ห้อเลยยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับผมกบวังน้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยละกันนะจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับอ่ะสวัสดีครับ